<laughs> Cái xeo này đấy hàng lấy nhau <laughs> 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 เขาเต็มหวดเขาทุนเลยมีแต่ผู้หมักเขาเยอะแยะทั้งหมดมีแต่ไวรุ่นวาแล้วกันไวรุ่นกินเขาหลายเขาเลยเต็มหวดเลยเขาทุนเลยะกับตะกายสบายดีและสวัสดีไปพี่น้องบัตสุขสุกคนสบายดีย้ำเศร้าทุกคนเลยเศร้ามือที่สามทุกคนแต่เศร้าเมื่อนี้แหละเป็นเศร้ามือสุดท้ายมือหายอยู่หากินตอมสวยๆก็จะ้วย พากันเดินทางกลับบ้านทุกคนเลยสุดอายแล้วทุกคนเลยุอายเลยไปเลยเออข้อ้อโน่อะะตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรทุกคนเลยแต่หมเขาก็ได้สุกด้กให้เขาว่าค่ายคนเฝ้าส่วนเขาจะบอกหาละเ้าก็ ไปแต่เศ้าเนาะต่น,นี้ก็ผพอดีแล้วกำลังแจ้งไปเศร้าหลายเวนหุงมันนคนนี้ตาบดีเนี่ยบริเวณเถ้าเนาะเขาแต่เกาเห็ดเสื่อมเห็ดจอดหลายนะเสื่อมเหล็กเสื่อมอ,อย่างหลรยเลยเห็ดตาไมเ่เป็นตามม่แต่เศ้าเบ่ได้นนี้เห็ยิงงูเดเห็นหุงแจ้งหน่อยละไปคแน่ไปไปรุ่นกันเศร้ามัเนี่จะพบพอแต่เมื่อนี้นี่ติงงงงแงงเอาเมดคือเกาบ่ได้เลือกคนนี้ เาจะจองเอามาเชืฮะโอ้ยใบตองตีงที่เบาไรอันนี้ว่ากินเป็นแล้วไปเดินออกเดินทางคนเลยให้โชคให้หมานเด้อมือสุดท้ายทุกคนมาเนี่นะให้อยู่ในกินเด้ให้ได้เมื่อตอนครอบทั้งครัวทั้งบ้านแล้วได้ ประมาณนัดกันไว้กับทีมงานประมาณหม่องสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วกลับมาคข้มคนคือเมื่อวานถาดเ่าจะไปซอกหาห,หม้อยวานนีน่คนวราน่นานมาก็โดนคนเด้เคยไปน้ำกันเพราะมันคนละาพุหูจักเข้า <c oughs> ไปกับทีมงานได้ก็เทาเก่าเลยระดับสิบสองโมงหาบ่ายโมงเขาเข้มก็มีมเทือกัอันนี้เขาพุู่จักเขาไปซอกดอกเขาเนี <c> ่ย <oughs> <c oughs> อันนี้ตูบตูบเขาสะบ,บ้านเขามาหายอยากหากินเดี๋ยวมาเลี้ยงงวเลี้ยงคว้ยเขาหยุดเทิงด่านคนที่เดไปเที่ยวกับมานอนตูบไปแล้วฝนตกก็เลยไม่ได้มานอนคันได้มารอบหนามกงเด้คือมานอนตูบนี่นี่ฝนตกก็เลยยืดพื้น con hôn Nó có xeo con này không màn còn. ถกระเซลนี่เลยหางเงาๆเป็นแบง่งไปต่อกันตัวที่สองมินมาจับเมือ่อไรโบราทรัพ์ไปก่อนเลยไปหลบไปต่อั เรามาบักไก่คนนะอยังโบพ,ววาาพอกับหอกพ่อโตมามือแรกคือถ้าได้มือแรกเห็นหลายอะมือแรกนะมือต่อไปสม้อยบบเห็นเลยบัน,นะเเนเยหล่อมาเนี่ยันระดับสองสามกิโลแล้วย่งโบเจออย่างไรคนนั้น ครับครับคับผ่านทนเลยยิงกระหอกบ่ถึกซะเสียดายเดย์นกกันหัวงอกหกัวแงงเขาบอลเลยเดยเอาเน้นแต่แต่กระหอกคนแรกนี่เห็นเลยจอบของไก่คน,นประมาณสิบประมาณสิบสองเมตรนี่แหละบ่นเถือกเสียดายขะนะยาดลงมาเลยแต่มันก็สวยเลยแต่ทีมงานถ่ายขับแคมก่อน ลุนทีมงานไปแล้วทุกคนพากันหมานเองคอนนอเนาะสุดจะมหอดอเห็นกระหอกมาเห็นต่บบได้มันยิงบุถอตาบุดีก็ถ <c oughs> ึกเห็นน้ำนะโนแน่นอนนะนยิงไก่นะคันใกล้ๆสิถือเจ็ดแปดเมตรสจบบเลือคันสิบเอ็ดสิบสองไปแล้วแล้วแตงใกล้คือเกาโมหมานเราเนี่ย ทางทีมงานหมานเป็นหาก,ก็มาหอดได้ตัวอ่ะ <ừ ừ S 1> ได้สี่ตัวก็หอกสี่ตัวคนนี้โซบะถามในนกแซลตัวหนึง่งฮะใครก็บ่ได้บ่เสียเถี่ยวยางบ่เชยวก็หอกตอนลงนระดอกบ่ลงซรัมบ่ถือคนนี้กินข้าวกินน้ำมาเลยที่ใครกินข้าวกินน้ำมาเลยคนฉันเลยกินข้าวกินน้ำก่อนไอ้ถ่ายเนี่ยบวมาครับไปหาเลาะต่อยนะมากินข้าวกันคนนี้ นี่กินกทาทั้งทีมงานที่แล้วทีมร้อยได้ลนกระหอกกินพอมีแหงเดินทางย่างกับบ้านนี่ยเสียงหมาเฮาเลนกับสมม้อยเนาะ เสียงมาฮาห่าหงห่ังมี้งบุบบุบอยคักดอกเสียงมาไม่จกลมาฮาเลยมาคนยังเยู่มากมาพันมาเร็นี่มึงนี่มึเมเงเลขกาเออเลขกายังสำคัญม,มันนะงรงแลนนะหลัก ออลูกนกตัวนี้เหม็นกันเหมือนเลยลูกปีงไว้เหี้ยทักเด้อ เอาล้บ่จิตูกได้ล้บ่ไดไปขายแล้วว่าเออไปบ่ขายเนาะอือโ <c ười> ้ยไปเป็หมาแล้วบ่ได้ยิงอือนครับบ่ได้ยิงแล่นแล้วโลด วันนี้ย่างไว้ทคนนียพอใส่กระเป๋ามันอับก็เลยออกมาย่างใส่ไฟไว้มันแห้งตืนส่วนนกของปีงวนี่กลมันแห้งก็อมาอยางในพานในพานใหญ่ได้เนย <c oughs> ในพานใหญ่มาหอดเลยโอ้ล <c oughs> ายไดผลได้นะห่อเข่าไปกินน้ำได้ผลใดคสมในพานใหญ่ดีนี่ เหนาะคอนแคนกัเล่นแน่กับหอกแน่เด้ปะอาบ่ถือกันถืออยู่เด้แต่กับหอกแน่คนนี่งอะจีต่อทวนเลยจีกับหอกอีกตัวนี้กับปลาเล่นกับนกแน่อตีงไว้ให้มันแห้งไว้นะครับหนึ่งถาอีกนางสามหนึ่งพลเมืองหนางทีมงานนา่งสามได้ หล่นหล่นอีกกินข้าวอิ่มแล้วมางยานุคนเลยกินข้าวอิ่มแล้วก็อันนี้มาอ่อนกวายานทีมงานมาหอดประหยากเข่าเส้นทุบทใส่หลอดพอได้กินทุกคนเลยกิข้าวต้อรอบสองเลยนะทีมงานมาหอดก็เมื่อยเลยหมานได้กก็หอกนเราหมานอยู่เอาไหมเข่ากินน้ำได้ให้ลูกนี้ไปมีโซนเส่วนส่วนหน้าแม่ ถือว่ารวมกันแล้วได้ประมาณซาวซาวปลายโตหกนะแต่กินเบิดแล้วประมาณสามนี่เหลือซาวโตคนนึงเหอะกินน้ำแล้วเดินทางกลับคนนึงเออฟ้าหลุดฝืนเนาะลังปั่นเครื่องกันคนนึงอืมตังจี้แล้วตังเ้าเอาก็จะโตแล้วเด้อ กันมังอือมดีกันวเดี๋ยวของมื่อตอนครอบครัวแล้วกานนี่เต็มเรุกทั้หหทงหมดได้ตัเศร้าาาปลายโตปั่นเครื่องปั่นคองกันรีบร้อยกั พากันเดินทางกลับบ้านทนะุนเลน้ำหลังกันยัยยัหญ่ก็ถือว่มารอบนี้กับหมานยู่มรอบนี้ก็พอได้ยื่ได้กินพอได้ของฝากตอนทางครอบครัวทุนเะลถึงได้กินพรออมอันนี้มีแต่พล่ะคลิปหน้าวิดีโอหนาพ่อก็ไม่ทนเลยหรับคลิปนี้ก็นบ,บายบายสบายดี